วันนี้มีข่าวดีจะมาบอกครับ ไม่การไม่มอเตอร์ไซค์การขับขี่กับลาดจูนในอินโดนีเซียจะอัปเดตมาใหม่ เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดเก้าเป็น หนึ่งจุดศูนย์ จุด ไม่ใช่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ เออ วันนี้จะมีอะไรมันเยอะมาก ขนมเนี้ยเหมือนจะเปลี่ยนชัวร์ แม่งไอ้ห่าเออ โอเค มันมีเยอะ เจ้าใหม่เต็มเลย โอเค วัน <coughs> ขออภัยด้วยกูกูยังไม่สบายนิดหน่อย อะไรเขาไอ้นี่ ขาดเสมหะนิดนึง เออนี่อันนี้รถยนต์จะชัวร์เราจะอัปเดต น่าจะอีกแล้วไอ้รถแพงอีกแล้ว อันนี้น่าจะ สงสัยมันน่าอัปเดต อันนี้ผู้ขับประจำอยู่รถโตโยต้า แต่แต่เห็นโตโยต้าเรียกมาโตโยต้า โลโก้ต้นชัด ไม่ โอเค ดูสิ นี่กันเลย ไปดูอัปเดตกันกูใช้สัก สามนาทีว่ะไปกูอัดแกงกู กูอัพช่วงนี้ตั้งแต่เก้าโมงหรืออย่าง เนี่ย ประมาณสิบ สิบเอ็ดนาทีจะมา ประมาณสิบเอ็ดนาทีเอ๊ะตั้งแต่เวลา หกโมงสามสิบ น่าจะเป็นสิบสิบแปด อันนี้เป็นช่วงปกติอยู่ จะรู้ตัวหมดแล้วเนี่ย อัปเดตวันนี้เป็นหนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ เนี่ย โอเค <coughs> สู้ ไม่ โอเค นี่ไงเครื่องจำลองเครื่องจำลองการขับรถไล่ลาดจูน เออโห เอ เอ เนี่ยโอเค วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ